อยากเพิ่มความมั่งคั่งให้ชีวิตต้องทำแบบนี้นะคะ มีหลายคนนะคะมาปรึกษาครูหนิงว่าทำไมเศรษฐกิจไม่ดีเลยอ่ะช่วงนี้จะทำการค้าก็ไม่ดีทำธุรกิจอะไรก็ไม่ดี หรือแม้กระทั่งสร้างแบรนด์ก็ไม่ดี แต่ครูหนิงจะบอกว่าในทุกสถานการณ์นะคะ จริงๆมันมีคนที่สามารถเอาชนะตลาดได้หมด มันมีคนที่บอกว่าเรียกว่าความมั่งคั่งเนี่ยพุ่งเข้ามาหาเขาเนี่ยได้เรื่อยๆเรื่อยๆสิ่งที่เขามีและคนอื่นไม่มีคืออะไรรู้ไหมคะก็คือว่าคนที่ประสบความสำเร็จเหล่านั้นเนี่ยเขาจะเป็นคนที่มองเห็นความมั่งคั่งที่อยู่รอบตัวตลอดเวลา ความมั่งคั่งรอบตัวคืออะไร ยกตัวอย่างอย่างเช่น เวลาที่คุณไปเที่ยวไหนเนี่ยหรือว่าไปที่ไหนก็ตาม แล้วคุณเห็นว่าแบบเฮ้ยทำไมบรรยากาศมันดีจังเลย มันสวยมากเลยอะดูสิเฮ้ยทำไมดอกไม้บอกว่ามันถึงสวยอย่างนี้เนี่ยทำไมแบบว่ามันมีต้นไม้มันมีความเขียวขจีทำไมมันถึงแบบเนี่ยลองดูก้อนเมฆสิโอ้โหทำไมก้อนเมฆในช่วงแบบฤดูฝนเนี่ยแบบคือเชื่อไหมคะว่าก้อนเมฆของฟ้าหลังฝนเนี่ยนะเป็นอะไรที่แบบสวยมากๆ แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยมองไม่เห็น คือไม่ได้เงยหน้ามองฟ้าด้วยซ้ำแล้วคนส่วนใหญ่ก็คือไม่ได้มองไปรอบๆตัวเอง ว่าจริงๆแล้วรอบๆตัวเองเนี่ยมันมีความสวยงามมันมีความมั่งคั่ง ซึ่งความมั่งคั่งที่อยู่รอบตัวคุณเนี่ยตอนนี้มันอาจจะยังไม่ใช่รูปแบบของเงิน แต่ว่ามันเป็นในรูปแบบของอื่นๆ ยกตัวอย่างอย่างเช่น ความอบอุ่นที่มาจากครอบครัว หรือเป็นพวกแบบมิตรภาพดีๆ ที่มาจากเพื่อน หรือว่าการที่คุณได้กินอะไรอร่อยๆการที่คุณได้มาเที่ยวในที่สวยๆอย่างเงี้ยก็คือถือว่าเป็นความมั่งคั่งแล้ว เวลาที่คุณสูดหายใจเข้าไป เนี่ยอากาศเนี่ยมันไม่มีวันหมดโลกนี้เลยนะ อันเนี้ยก็คือเป็นความมั่งคั่งรอบตัวของคุณ ถ้าคุณเนี่ยมองเห็นความมั่งคั่งที่อยู่รอบตัวคุณก่อนเนี่ยนะคะ ความมั่งคั่งเนี่ยก็จะพุ่งเข้ามาหาคุณ แล้วเชื่อไหมว่าเวลาที่ความมั่งคั่งเนี่ยเข้ามาหาคุณเนี่ยนะคะ เวลาเข้ามาเนี่ยมันจะเข้ามาในทุกๆด้านของชีวิต อันนี้แหละค่ะที่เขาถึงได้บอกว่าถ้าคุณมีความสุขก่อนเงินมันถึงจะตามมา ลองดูสิคะว่ามันมีความมั่งคั่งอะไรบ้างรอบๆตัวคุณนะ เนี่ยลองดูวิวนะโหวันนี้วิวสวยมาก อันนี้ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะดูสิ บรรยากาศดีมากเลยเนอะ